วันนี้เชคคห้องน้ำ EP 2 เรามาที่เซ็นทรัลมหาชัย วันนี้เราอยู่ที่เซ็นทรัลมหาชัยนะครับ ผมจะพาทุกคนมาเชคคห้องน้ำนะครับ ว่าที่เซ็นทรัลมหาชัยมีห้องน้ำผู้พิการทั้งหมดกี่ห้อง ตามไปชมกันเลยครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ชั้นหนึ่งเลยนะครับ ก็สังเกตนะครับแอนตี้แอนแล้วก็โปเตโต้คอนเนอร์ทางด้านซ้ายนะครับ ตรงมาเรื่อยๆนะครับตามทางพอผ่านร้านรีวายและ H&M ก็เลี้ยวขวานะครับ ตรงมาแล้วก็เลี้ยวขวาอีกทีนะครับ แล้วตรงเข้าไปเลยครับตามทางก็จะพบห้องน้ำคนพิการอยู่ด้านซ้ายอ้าว อ๋อ โอเคครับ นี่ครับ ห้องน้ำผู้พิการจุดแรกนะครับที่ชั้นหนึ่ง ยังไงก็รบกวนฝากทุกท่านไว้นิดนึงนะครับ ห้องน้ำผู้พิการนะครับ มีไว้สำหรับผู้พิการนะครับ หรือผู้ที่มีข้อจำกัดทางร่างกายนะครับ วันที่ผมมาถ่ายทำคลิปนี้นะครับ ก็พบกับเหตุการณ์มีพนักงานห้าง แล้วก็ลูกค้าบางท่านนะครับ ที่ปกติแต่ว่าใช้ห้องน้ำของผู้พิการนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ไปกันต่อจุดที่2นะครับผ่านร้านแม็กยีนนะครับ ตรงมาเรื่อยๆครับ แล้วก็เลี้ยวซ้ายนะครับ ตรงข้าวมันไก่บุญตรงกี่นะครับ ตรงตามทางมาเรื่อยๆครับ เสร็จแล้วเลี้ยวซ้ายอีกทีนะครับ ก็จะพบห้องน้ำผู้พิการจุดที่2นะครับของชั้น1มาต่อกันที่ชั้น2เลยนะครับ จุดแรกนะครับ จากร้านแอดไว้นะครับ ตรงมาครับแล้วเลี้ยวขวาครับ ตรงตามทางมาเรื่อยๆนะครับ เสร็จแล้วเลี้ยวซ้ายนะครับ ตรงเข้ามาก็จะพบห้องน้ำผู้พิการจุดแรกของชั้น2นะครับ ต่อไปก็จุดที่2ของชั้น2นะครับผ่านโมชิโมชิเลี้ยวขวาครับ ตรงตามทางมาเรื่อยๆครับ เสร็จแล้วเลี้ยวซ้ายอีกหนึ่งทีครับ ตรงตรงตรงเข้ามาครับ แล้วก็จะพบห้องน้ำผู้พิการนะครับ จุดที่2ของชั้น2นะครับ มาลุยกันต่อที่ชั้น3เลยครับ จุดแรกนะครับของชั้น3ตั้งต้นจากโรบินสันนะครับ ตรงไปเรื่อยๆนะครับ ตรงไปเรื่อยๆ แล้วเลี้ยวขวาด้านหน้า ตรงซานตาเฟ่เนี่ยครับเลี้ยวขวาเสร็จแล้วตรงตามทางมาเลี้ยวซ้ายอีกหนึ่งทีนะครับ เราก็จะพบกับห้องน้ำผู้พิการที่ชั้น3เป็นจุดแรกนะครับ ไปกันต่อเลยนะครับ ผ่านร้านนางในชาบูแอนด์กริลนะครับ เลี้ยวขวานะครับ ตรงตามทางเรื่อยๆ เลี้ยวขวาอีกหนึ่งทีครับ ก็จะพบกับห้องน้ำผู้พิการจุดที่2ของชั้น3นะครับ สรุปแล้วที่ห้างเซ็นทรัลมหาชัยมีห้องน้ำผู้พิการทั้งหมด 6 จุดดังต่อไปนี้ครับ พอเสร็จจากภารกิจเช็คคห้องน้ำนะครับ ที่เซ็นทรัลมหาชัยก็ต้องแวะมาที่ฟู้ดพาร์คนะครับชั้นหนึ่งเพื่อเติมพลังกันหน่อยนะครับ ก็เลยจัดออส่วนกระทะร้อนไปหนึ่งที่ครับกองทัพต้องเดินด้วยท้องนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามผลงานและคอนเทนต์ต่างๆของ FirstStudio ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะครับ มีอะไรอยากให้เราทำอะไรก็คอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย